โอ้ยเอ็นดูไม่ไหวแล้ว น้องเกลเอ่ยถามแม่ชม แบดบอยไม่มาอ๋อ แต่สุดท้ายก็ม่วนจอย สมกับเป็นเด็กที่โตในกองถ่ายจริงๆสำหรับลูกๆของแม่ชม ที่กระเตงลูกๆมาเลี้ยงที่รายการสามแซ่บตั้งแต่เด็กๆกันทุกคน ตั้งแต่รุ่นพี่สายฟ้าพายุ จนมาถึงรุ่นน้องสาวน้องเกล ที่ตอนนี้วิ่งเล่นได้ทุกซอกทุกมุมของรายการแบบคุ้นเคย และทุกครั้งที่มีศิลปินมารายการ ก็จะเห็นน้องเกลม่วนจอยกับเพลงทั้งร้องทั้งเต้น มีคลิปน่ารักน่ารักมาให้ดูบ่อยๆ และล่าสุดค่ะเมื่อแม่ชมได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักของลูกสาว ลงสตอรี่อินสตาแกรมเมื่อน้องเกลยืนดูศิลปินอยู่หน้าเวที พร้อมกับหันมาถามแม่ชมว่าแบดบอยไม่มาอ๋อ น้องเกลก็คือถามหาพี่ๆกับเพลงโปรดของวัยรุ่นฟันน้ำนม แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีเพลงแบดบอยสุดท้ายน้องเกลก็ม่วนจอยเต้นได้หมดจ้า entertainer ตัวจริง เลือดศิลปินสูงมากลูก สนุกได้หมด
สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาณอารมณ์ เราดวงดาวผสมสมยาสมสุขสนุกที่โรง ทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงยามนี้สุขีรื่นรมเด่นปะเด่นปะเด่นปะมาสุขใจไทยรื่นรม ชื่นชมอารมณ์สุขเอ่ย โอ๊ยไม่จบอ่ะ
อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยดี
ปุ้ยปุ้ย ปุ้ยมาร้องเพลง
จบจากเพลงนี้เราจะเริ่มเกมแรกกันแล้วนะคะ ใครยังกินข้าวอยู่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ